สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีครับผม สวัสดีสวีดัส พาพี่น้องมาเบิ่งข้าวครับผม มาดูข้าวพื้นที่อ่า ก็ไม่กว้างมาก แต่ข้าวในไต้หวันเนี่ยบอกได้เลยว่าทุกที่สวยงามหมดเลยครับทุกคน มาดูกันเลย นี่ครับ เป็นไงครับทุกคน งามจนบอกไม่ถูกเลยนะ เห็นบ่ทุกคน ไปเดินดูกัน เสมอลึบเสมอแบบว่าไม่รู้จะพูดยังไง เด้อพี่น้อง หญ้ากะบ่มี ดูลำต้นเขาครับผม ดูลำต้นแต่ละต้นเนี่ย ผมบอกได้เลยว่า ก็เหมือนแบบว่าเอาไม้บรรทัดวัดเอาเนาะ เหมือนแบบว่าพอดีต้น พอดีกำมือเป๊ะเป๊ะเป๊ะ เพราะเขาใช้ดำเอานะครับผม แล้วหญ้านี่ก็ไม่มีครับ มีแต่น้อยมาก เป็นอะไรที่แบบดูแล้วก็สบายตาสบายใจครับทุกคน ดูสิครับ ดูพื้นดินดูดินเนี่ย แต่ว่านาบ้านนี้จะแปลกอยู่อย่างหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีปลาเด้อครับผม ไม่มีปลานะครับ มีแต่หอย อืม ปลาไม่มี เพราะว่ามันเป็นยังไงล่ะ คือน้ำที่มาจากคลองเนี่ย มาจากคลองเนี่ย เป็น เป็นคลองที่ อ่า ไม่เหมือนคลองบ้านเรา แล้วน้ำไม่ท่วมนะครับ แล้วทีเนี้ยปลาเขาก็จะอยู่แค่แหล่งของเขา เขาไม่ได้อยู่ไปทั่วนะทุกคน เออ โอ้ย เห็นแล้วก็ คนดูเมล็ดใกล้ๆ อันนี้ตรงนี้ยังเขียวอยู่ ยัง ยัง ยังไม่เท่าไหร่ ดูสิครับ ข้าวบ้านเขาจะเม็ดใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่ครับ คือเม็ดข้าวเหนียวแต่ว่าแม่นข้าวเหนียวเด้อพี่น้อง ข้าวเจ้าครับผม แต่บ้านเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ ที่ที่รู้ก็คือมีไต้หวันแล้วก็เกาหลีญี่ปุ่นประมาณนี้มั้งครับ ประมาณนี้ครับ เพราะว่าเมล็ดข้าวจะใหญ่ประมาณนี้ เพราะว่าเขาใช้ตะเกียบคีบเอาเนาะ ตะเกียบเหมือน ตะเกียบกินก๋วยเตี๋ยวเลย แต่เขาสามารถตะเกียบกินกับข้าวได้ เพราะว่าข้าวบ้านเขามันจะเหนียวนะทุกคน อืม โปรตีนสูง ไข เขาเรียกอะไรล่ะ ใช่ โปรตีน ดูสิครับ โอ้ ทุกคนเดี๋ยว ฟูบ เห็นบ่ทุกคน เดี๋ยวก็ได้เกี่ยวแล้วครับเนี่ย อีกอาทิตย์ สองอาทิตย์ แต่บ้านเราเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าอีกอาทิตย์เดียวเนี่ยเกี่ยวได้แล้วเนี่ย ขนาดเนี้ยทุกคน ดูสิครับ อื้อหือ เป็นยังไงพี่น้อง เห็นแล้ว เหมือนบ้านเราไหมครับ บ้านเรา หญ้าเยอะนี่เต็มใช่ไหมครับทุกคน แต่ก็มันก็อย่างว่าแหละเนาะครับเนาะ ก็ดีเหมือนกันแหละบ้านเราก็ปลูกแบบ ไม่เหมือนกันแต่ละสถานที่แต่ละประเทศ แต่บ้านเราบางบางบางที่เขาปลูกขายปลูกอะไรก็โอ้เขาก็ทำดีของเขาเนาะหญ้าเยอะไม่มีเหมือนกัน ดำนี่คือแบบดำดีเหมือนกันนั่นแหละบ้านเราอืม ก็ดีหมดแหละครับไม่ว่าประเทศไหนก็ดีหมดทำข้าวแต่ว่า พอผมมาเห็นแบบนี้แล้วมันก็สะอ้อนเนาะพี่น้องเนาะมันงามโพดงามโพเนาะครับผมอืมเบิ่งพี่น้องเลย เนี่ยครับจะเป็นปูนนะทุกคน บ้านเนี้ยเขาหัวขนงหัวนาเขาเนี่ยเป็นปูนหมดนะครับเพราะว่ามันกักเก็บน้ำได้ดีมากเลย บ้านนี้ ดูสิครับ อ่ะฝากเป็นกำลังแรงใจให้ผมหน่อยเด้อครับพี่น้องเพื่อจะได้ทำคลิปต่อๆไปจ้ะจังไดก็ให้พี่น้องมารับชมเข้าบ้านเขาว่าเป็นจังซี่จังซี่ล่ะพี่น้องงามอุดมสมบูรณ์มากจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าบ๊ายบาย